ฮัลโหล เดี๋ยววันนี้จะมา unbox บรรยากาศด้านหลังอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอมกำลังอยู่ในช่วงจัดกระเป๋าเดินทาง เราจะมา unbox กันว่าวันนี้แอมได้อะไรมาจากหลุย ดูจากฉากหลังแล้วก็อาจจะพอเดาได้ว่าของข้างในนี้จะเป็นประมาณไหน พี เอส เอ เขาใจดีเขาบอกว่าจะห่อแบบของขวัญให้เลย เขาก็ให้น้ำหอม อ่านชื่อว่าอะไรอะ Rose de Wong Rose de Wong เรามาแกะกล่องกันดีกว่าว่าวันนี้แอมได้อะไรมาจาก Louis vuitton เนาะ แกะไงอะ ยังไงกับชีวิตเดียว อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว นี่ กล่องใบไม่นามาก ข้างในจะเป็นอะไรเอ่ย อ้าว เขาก็ล่วงออกมาเลยครับพี่ครับ มันมีของอยู่จริงปะเนี่ย อ๋อมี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 ดึงมาเลยแล้วกัน จ้า นี่ก็คือผ้าพันคอ นี่ ผ้าพันคอรุ่นนี้นะคะ มีขนาดที่ใหญ่มากเลย นี่เดี๋ยวอำขออ่านก่อนนะ เอ้า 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 ยังไม่ทันไร ผ้าเขาก็รันแล้วครับ ยังไม่ทันใช้เลยอ่ะ โอ้ย ผ้ารันแล้วอ่ะ นี่ก็คือผ้าคลุมไหล่ของหลุยนะคะ ผ้าผืนนี้ชื่อรุ่นว่าโค ซีลอนเหรอ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้นะ มันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือเป็นผ้าคลุมไหล่ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้า คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้า เซน ผืนใหญ่มาก ส่วนผสมของผ้านี้นะคะ คือเป็นไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นวู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้ความอบอุ่นพอสมควรเลยเนาะ คือเราก็ คาดหวังว่าเขาจะอุ่นนะนะ นี่ผืนมันใหญ่มาก ไหม หกสิบ วู สี่สิบ made in Italy โอ้ do not wash ฮะ dry clean only อ๋อ ต้อง ส่งซักแห้งเท่านั้นเนี่ยลายน่ารักมากเลยอะคือที่วันนี้อำได้ผืนนี้มาเพราะผืนนี้จริงๆอำเล็งมานานมาก ลายนี้นะคะเขาจะมีทั้งผ้า Shawl อย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นผ้าคลุมไหล่ แล้วก็มีเป็นผ้าพันคอที่เป็นไหมที่เป็น silk ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบ twilly ที่เป็นผืนเล็กๆอะค่ะ อันนั้นก็มีที่เป็นลายนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไหมเนี่ยยังมีสินค้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบวูผสมไหมอ่ะเขาเหลือแค่ผืนนี้ผืนเดียว ทั้งประเทศไทยเท่าที่หามานะ มีอยู่แค่ที่ เอ็มโพเรียมเท่านั้นที่สนามบินก็ไม่มีที่ไหนก็ไม่มี คือตอนแรกอ่ะแอมอ่ะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนใช่ไหมว่าผืนนี้มันมีสต็อกที่ไหนบ้างแอมก็เห็นว่ามีที่ เอ็มโพเรียม พอซื้อเสร็จนะกลับเข้าไปดูในเว็บก็คือไม่มีแล้วจ้าประเทศไทยคือไม่เหลือแล้ว เรียกว่าประเทศไทยเลยใน Southeast Asia เลยแล้วกันนี่ดูมีความแบบว่า rare item สุด ผืนนี้มันใหญ่มากคือแอมก็กะว่าเออเอามาห่มอย่างงี้ เนี่ย สวยปะมีความอบอุ่น เดี๋ยวยืนให้ดู ว่ามันผืนใหญ่มากจริง นี่ก็เรียวสุดหน้าตาก็ไม่ได้แต่งเลย ไม่ได้แต่งเพิ่มไม่ใช่ไม่แต่ง ดู นี่ เราก็สามารถพับมันเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ใจเราเลยนะ เราก็คุมอย่างนี้เห็นไหมผืนใหญ่ไหม หรือว่าถ้าเกิดว่ามันหนาวมาก หนาวมาก หนาวมากทำไง หนาวมากทำงี้ หนาวมากทำงี้ นี่หนาวมาก หนาวจังเลยหนาวจังเลย นี่ แล้วไงต่อ ถ้ามันไม่หนาวมาก แต่อยากได้ความเก๋ไก๋ เราก็ คือด้วยความที่เราตั้งกล้องแบบไม่ได้ตั้งใจอะชีวิตมันก็จะยากหน่อย นี่ ถ้าเกิดว่ามันไม่หนาวมาก อยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าอยากใส่เดินห้าง เราก็ ทำอย่างนี้ แล้วก็หาเข็มขัดสักเส้นหนึ่งใส่กับเดรสสวยปะสมมติว่าเราเป็นเดรสสีดำนะจินตนาการว่าข้างในเป็นเดรสสีดำมีผ้าอันนี้คลุม ใส่เข็มขัดหนึ่งเส้น อือหือตะโกนสุดวันนี้คือ Louis vuitton คือผ้าลายเนี้ยมันมีความพิเศษก็คือว่าปกติแล้วผ้า shawl ค่ะ เขาจะเป็นลาย monogram ใช่ไหมอย่างมากเขาก็คือแบบมีสองด้านที่แบบด้านหนึ่งเป็นสีอ่อนด้านหนึ่งเป็นสีเข้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผืนเนี้ยคือ เขามีการทำลายให้เป็นแบบอย่างเงี้ยดูดิ ทั้งหน้าหลังเลยนะ ใช้งานได้จริง เดี๋ยวจะลอง styling กับเสื้อกันหนาวให้ดู นี่ สมมุติว่าเราใส่กับเสื้อกันหนาว สีเบจ เบจไหมเบจแหละ แล้วเราก็ ใส่แบบ เหมือนไม่ตั้งใจ เราใส่หมวกไว้ดีกว่า ใส่กับสีแบบโทนน้ำตาลอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนเราเอาโทนสีดำ โอ้เสื้อกันหนาวเราเยอะแท้ ไหนถ้าเกิดว่าเราอยากได้โทน biker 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 คือเสื้อกันหนาวเยอะมากประหนึ่งว่าเดินออกไปเนี่ยประเทศไทยอะหิมะตกอะนะ นี่ อ่ะ นี่ถ้าเกิดเป็นแนว biker ก็ต้อง ใส่อย่างงี้ นะ ได้อยู่ เฮ้ยเข้านะ แล้วมีอะไรอีก โอเวอร์โค้ทดำ โอเวอร์โค้ทดำ เอ้ยอันนี้ยังไงมันก็ต้องเข้าอยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดว่าโอเวอร์โค้ทเราสีเรียบไป เราก็ ใส่อย่างนี้ให้มันดูมีอะไร หรือว่าอ๋อนี่อีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่ง ผมมันก็จะดูกระเซาะกระเซิงนิดนึง นี่ เหมือนแบบเอาไว้ข้างในอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ดูมีอะไรดีป่ะ สวยเนาะ เออ ซื้อมาแล้วยังไงมันก็ต้องสวยแหละ อืม มีอะไรอีก ถ้าเกิดว่าไหนลองกับขนเป็ดดีกว่า Styling ขนเป็ด เฮ้ย สีโทนเข้ากันพอดีเลยอะ ได้ไหมอะ เอ้ย ได้อยู่ เออ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ไหม ได้ดิ <laughs> เอ้ย เข้านะ สีนี้จริงๆดูแต่งตัวง่าย เนี่ยสีนี้จริงๆดูแต่งตัวง่าย โทนแบบน้ำตาลก็ได้ ขาวได้ เทา เอ้ย ไม่ใช่ โทนน้ำตาลได้ ดำได้ ครีมได้ เอ้ย โอเคเลย เฮ้ย ใช้ได้ โอเค โอเค นี่ อ่ะ มาย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าผ้ารุ่นนี้เนี่ย เขาทำมาจากซิล หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความ เขาจะให้ความอบอุ่น นิดนึง <laughs> นี่ให้ดู detail เนื้อผ้าเนี่ยค่ะ เห็นไหมว่าบนผ้ามันเองอ่ะ ก็มีลาย monogram อยู่แล้วนะ ก่อนที่เขาจะแบบทำเป็นลายตารางตารางอย่างเงี้ย ดูสิ เห็นไหมว่ามันเป็นเหลือบๆลาย monogram อยู่ โอ้ สวย สวยมาก บอกเลยว่าสวยมากๆ ขอบก็เป็นอย่างนี้ อือหือ สวยจริง เมื่อกี้เห็นรันอยู่จุดนึง แต่ก็เอาเหอะ เพราะว่ามันมีแค่ผืนเดียวในประเทศไทยอ่ะ ในทวีปนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ เออรู้สึกว่ายังสามารถสั่งออนไลน์ได้ แต่ว่าถ้าเกิดที่หน้าร้านเนี่ยไม่มีแล้ว แต่ว่าสามารถสั่งออนไลน์บนเว็บไซต์แล้วก็ให้เขาส่งมายังได้อยู่นะคะ ผ้าพันคอผืนนี้นะคะ ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะ แต่ถ้าเกิดใครอ่ะแค่แบบชอบลายนี้ แต่ว่าไม่ได้อยากเสียเงิน สามหมื่น อ่ะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดรู้สึกจะมีราคา สองหมื่น หรือหมื่นกว่าบาท ไม่รู้ว่าที่เป็น silk ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าขนาดจะ เก้าสิบคูณเก้าสิบ อันนั้นอาจจะราคาถูกกว่า เดี๋ยวแอมจะแปะรูปตรงนี้ไว้ให้นะ เผื่อใครสนใจนะคะ อันนั้นก็โอเค คือถ้าเกิดว่าเราอยู่เมืองไทยมันไม่ได้หนาวอะไรมาก แค่ silk ร้อยก็พอแล้วแหละ จริงๆต่อให้หนาวนะ ความจริงด้วยความที่เป็น silk มันก็สามารถให้ความอบอุ่นเราได้ แต่ว่าอันเนี้ยแอมตั้งใจว่าเอาไปใส่บนเครื่อง หรือว่าใส่นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย ดู Netflix กันแล้วมั้ง นี่ดูสิ มันสวย มันเอะอะมาก โอ้เอะอะกว่านี้ไม่มีแล้ว จริงๆสีโทนนี้มีอยู่แล้วนะ แต่ว่าเป็นของ Chanel แต่นั้นเป็น cotton ร้อย อันนี้ก็ถือว่าได้ทั้ง silk แล้วก็ได้วูด้วย เพื่อจะได้แบบหลอกตัวเองว่ามันอุ่นอะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปสอบถามที่ช็อปดูนะคะ ว่ายังสามารถสั่งได้ไหมนะ หรือว่าถ้าเกิดให้ง่ายก็คือสั่งในออนไลน์ค่ะ แล้วก็ไปรับที่หน้าช็อป อย่างนั้นก็ง่ายดีเหมือนกันนะ นี่ มันสวยมากเลยดูสิ เนี่ย มีความมีอะไร เนี่ย ข้างนอกหิมะตกแล้วเรามารีวิวให้ดูนะคะว่าวันนี้แอมได้แล้วมาจาก Louis Vuitton โอเคถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาสอบถามได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย หนาวมากเลยเนี่ย <laughs> บ๊ายบาย